ครับ สวัสดีครับเสน่ห์มาแล้ว พาพี่พาน้องมาเอาสมุนไพรคือเก่าหันละพี่น้องเอ้ย สมุนไพรคือตัวนี้ แม่นอย่างตาเสน่ห์ นั่นมันหอมแดงแล้ววะตาเสน่ห์ครับผมนี่หอมแดงครับผม หอมแดงหอมแดงใส่ป่นใส่เจียวเฮานี่แหละครับผม
หอมแดงบ่มีเขียว
เจ้าเจ้าสิเอามาเฮ็ดหยังตาเสน่ห์ เอามาบำรุงร่างกายท่านชายท่านหญิงได้อยู่ดอกพี่น้อง เพิ่มกำลังบังชา ของท่านชาย เพิ่มน้ำ ภายร่างกายภายหัวร่างกายอ่อนแอให้ฟังด้วยครับเด้อ หลายคนครับผมที่ยังบ่รู้ว่าหอมแดงนี่มีประโยชน์มีประโยชน์มากมายพี่น้อง เช่น กินแก้หวัดก็ได้พี่น้อง บำรุงร่างกายก็ได้ เป็นทั้งอาหารเป็นทั้งสมุนไพรเป็นทั้งยาบำรุงร่างกาย ผักขาดบ่ได้คือหอมกินในครัวเรือนเฮาแหละใส่ป่นใส่เจียว ใส่เจียวปลาเห็ดน้ำพริก ก็ต้องใส่หอมพี่น้อง มันมีสรรพคุณคือที่ผมเว้าหั่นล่ะ เอามาบำรุงร่างกายท่านชาย แต่ท่านต้องกินเป็นประจำเด้อพี่น้องเด้อให้ท่านกิน มื้อละสองสามหัวมื้อละสองสามหัวกินแบบใดก็ได้พี่น้องใส่ป่นใส่เจียวย่ำย่ำกินดิบเลยก็ได้พี่น้องถ้าท่าน กินถ้าท่านบ่หื่นคอก็ได้กินดิบเลยก็ได้ ตอนกินข้าวท่านก็กินอันนี้ไปนำ ให้กินมื้อละสองหัวสามหัว บอกว่าประมาณจักอาทิตย์กว่าๆพี่น้อง ร่างกายของท่านสิดีขึ้น ท่านสิรู้ว่าร่างกายกระซับกระเสงขึ้นกินไปประมาณจักอาทิตย์นึง อาทิตย์กว่าๆแล้วท่านสิรู้ว่า น้องชายท่านเนี่ย สิเริ่มทำงาน น้ำท่านสิหลาย พี่น้องเอ้ย ตื่นนอนมาประมาณตีหนึ่งตีสอง น้องชาย ลุกขึ้น พี่น้องเอ้ย เพื่อเพิ่นอยากทำงาน กินไปจักอาทิตย์กว่าๆว่าง่ายๆท่านนกเขาบกขันท่านละพี่น้องเอ้ย มันสิขันพี่น้องเอ้ย ให้ท่านเฮ็ดกินลองเบิ่งพี่น้อง แต่เมื่อน้องชายท่านอ่อนแอบ่อยากทำงานขี้ค้านว่าง่ายๆโลด ให้กินเป็นประจำพี่น้องเอ้ย แล้วร่างกายท่านสิกระซับกระเสงขึ้นมาทำงานพี่น้องเอ้ย ให้กินเป็นประจำเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าได้กินหัวเดียวเทื่อเดียว บ่มีผล พี่น้องถ้ากินหัวเดียวเทื่อเดียว กินไปจักอาทิตย์กว่าๆ ไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยร่างกายเฮาก็กระซับกระเสงดีขึ้นพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้กับบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยให้ท่านเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผม กระซ้ายได้เอ้ยบ่บ่ผิดหอมแดงบ้านเฮานี่ล่ะหาได้ง่ายๆพี่น้อง เมื่อท่านบ่ปลูกท่านไปหาซื้อเอาก็ได้พี่น้องเอ้ยตามตลาดตามตลาดหมู่นั่นล่ะซื้อมาไว้จักกิโลนึงกินเป็นประจำ หลังจากน้องชายท่านบ่ทำงานมันก็สิกลับมาทำงานคือเก่าพี่น้องเอ้ยเอาคลิปนี้ก็ขอจบเลยครับเด้อขอขอบคุณขอบคุณครับผมขอบคุณครับ